หนึ่งแปดสิบหนึ่งแปดเก้าสิบหนึ่งแปดหนึ่งแปดเก้าสิบ
ทำอะไรคะ
หนึ่งแปดห้าสิบแปดเก้าหนึ่งแปดสิบ
อืม อะไรของน้อง อ่ะน้องอ่านใหม่ดีกว่า
แปดห้าสิบ
แม่ฟังไม่ทันเลย เอาใหม่สิ เอาใหม่สิคะ
มันเอาอันอะไรอย่างนั้นได้ไหมอย่างนั้นให้ดีไม่เอาเอามา
น้าพาเนเน่มาหา
ไม่เกาให้น้องหรอก
พี่ Dean อย่าแกล้ง
ไม่เกาหรอก
อย่าแกล้ง อย่าแกล้ง อ่ะเร็ว น้าพาเนเน่มาหา
มาหา
ปิงปิงวิ่งมา
วิ่งมา
รีบ
อาวัดดี
วันนี้จะเล่นอะไร
อะไร
ขายของกันไหม
ของ
ได้เลยเพื่อนซี
อะไรมันเยอะไหม
เอาแล้วจะไปยุ่งกับเขาทำไมน้อง Nada
เอ๊ะจริงเยอะไหมทิ้งไม่เอาอ่ะไม่เอาแล้วอ่ะ
อืม ขายของกันไหม
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาแล้วเหรอ เอาปิงปิงไม่ยอมไหม
ไม่ เอา
อ่ะปิงปิงไม่ยอม
เอาไม่ยอม
วันนี้มีครูผู้ชาย
อาจารย์กูไหวอาจารย์ใจดี
ทอฟฟี่
ที่
ถุงใหญ่มาแจก
ก็ไม่มีกาแฟมาแจกเลยอ่ะ
โอ้ไม่มีเลยอ่ะ ใครอยากได้แลกให้ครูหอมที
เอาเอากาแฟมาฝากเอาเอาแฟไปไหนเนาะ
อ่า ปิงปิงเล่าให้แม่ฟัง
ดอกได้รีบนั่งกับลูกเรลลี่
ทอฟฟี่มาแลกกับหอม
ป้า หอม
ปิงปิงลูกยอมหรือไม่คนด
ไม่คน ดีีไม่คนดีเหรอ
ยอมไหมคะ เอาทอฟฟี่มาแลกไม่ยอมใช่ไหม
ไม่ยอม อยากดูอยากดูครับเอามาหลอก
ทอฟฟี่หนูไม่ชอบอม ถ้าเป็นขนม อาจคิดอีกที
อีก ที
อืม อย่ายอมอย่ารับทั้งนั้น
แต่รับทั้งนั้น
แม่สอนเร็วพัน
เด็พัน
ปิงปิงฟังนี
ฟังนี่
่ อะไรนะ แล้วอะไรต่อคะ
บิงบิงไม่ยอม
อ๋อปิงปิงไม่ยอม ณดายอมเปล่า
บิงบิง ไม่ยอม
ใช่ อย่ายอมอย่ารับทั้งนั้น
ทั้ง นั้น
แม่สอนเร็วพัน
พัน
ปิงปิงฟังนี่
แม่นายอยากกินเค้กน่ะ
ทอฟฟี่หนูไม่ชอบอม ถ้าเป็นขนมอาจคิดอีกที อย่ายอมอย่ารับทั้งนั้น แม่สอนเร็วพัน ปิงปิงฟังนี่ ใครเอาของมาหลอกล่อ มากอดมาขอ
ดับจริงอยู่นี่
จับจิ้มหนูนี้
ดับจริงอยู่นี่
หอมแก้มจุ๊บปาก
ไม่เอาเอาจำแบบเรา
ใครทำกับเรา
บอกแม่
บอกแม่ทันท
ที
ี
่
ร่างกายนั้นเป็นของหนู
หนู
แม่ย้ำให้รู้
ให้ลูก
สิทธิ์หนู
พังนี
พึ่งมี
่
วันนี้แม่มารับสาย
ฉัน
คุณครูผู้ชาย
ใช่
แอบมา
เอาที่
เซาซี มายืนส่งยิ้มรีรอ
มีล่ะ
ยื่นขนมห่อ
ขนม
ล่อเด็กมานี่
มานี่
ให้ครูจับจิ้มทีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
ขนมรังผึ้ง
หนึ่ง
ครูยกให้ฟรี
ไอ้สี่
ปิงปิงรีบถอยออกมา
ออกมา
ร้องบอกเพื่อนว่า
วิ่งหนี
วิ่งหนีวิ่งหนี
นี่เก็บไม้
อืม
ดอกไม้
ครูชายมองหาเด็กอื่น
ดอกไม้
หลอกล่อหยิบยื่นขนมอีกที
เอาสิ
เด็กๆวิ่งหนีผวา เจอแม่ข้างหน้าให้ช่วยเร็วรี่
อืม อืม
เด็กๆทั้งกลัวทั้งอาย
อืม
อ่าน Nada ไม่อ่านแล้วเหรอ
อัน
เล่าถึงครูชายทำสิ่งไม่ด
ดีี
ครูใหญ่ เดี๋ยวนะ เล่าถึงครูชายทำสิ่งไม่ดี รุ่งขึ้นแม่บอกครูใหญ่ เด็กไม่
บอกได้
จัดการ
แล้วนี่
เดี๋ยวนี้
กระ
ครูใหญ่ให้ครูชายออก
ให้ออก
แม่ทุกคนบอก
บอก
โล่งใจเสียท
ที
ี
ทำได้เลยจริง
อืม โล่งใจเสียที
ต้องไปฉีดเนาะ
ปิงปิงดีใจกอดแม่ คำสอนแม่แท้ ช่วยลูกคน
คุณ
นี
เจอค้นนี้
อ่ะบ๊ายบาย จบแล้วค่ะ
ไปไป ไปไปสุราค่ะ สุราค่ะ